และ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ
เราค่ายขอนแก่นแล้วก็ค่ายเทพไทยแลนด์นะครับช่างเอกแล้วก็ช่างแมนนะครับ
ในคืนนะครับก็มีหมอลำนะครับ แสงเอกบ่อทอง
วันนี้มาจุดบั้งไฟล้านสองบั้งบั้งไฟแสนสี่บั้งนะครับ
ซึ่งเลิกลากันไปเมื่อเวลาหกโมงครึ่งนะครับ
ติดตามผลงานได้ที่ดับเบิลยู
หกโมงครึ่ง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู บั้งไฟไทยแลนด์ ดอทคอมนะครับชมรมคนรักบั้งไฟไทยแลนด์ครับผม
ก็แจ้งจางปังนะครับ และไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็รู้สึกว่า
ตรงนี้เพราะว่า เราทราบตามนี้นะครับ ลงสีดำลงสีเขียว สัญญาแล้ว
เกมครับเกมครับพี่น้องท่านผู้ชม หนึ่งจุด
บั้งไฟแสนปีที่หนึ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วนะครับ วันนี้ปีนี้เราไม่มีงบประมาณในการจับเวลาให้พี่น้องนะครับโอ้โหเราไม่ได้จัดหางบประมาณในส่วนที่จับเวลาให้กับพี่น้องพี่น้องเจ้าของบั้งไฟ จัดหากันเองนะครับในการจับเวลา กันขึ้นอยู่กับ เจ้าของบั้งไฟถ้าจะมีการพนันขันต่อกันนอกรอบ จำกัดยังไงครับองค์การบริหารส่วนตำบลพุ่มแก ทุ่มงบประมาณให้ในการสร้างบั้งไฟมาปีนี้นะครับ
ถามเรื่องของท่านกำนันด้วยนะครับขอเชิญนะครับขอเชิญขอเชิญ นะครับ ครับพี่น้องครับพี่น้องครับจับตาดูที่ฐานจุดบั้งไฟ จับตาดูที่ฐานจุดบั้งไฟ ของ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพื่อทำสนั่นสนั่นขึ้นมานะครับสาม สองหนึ่งจุด ไปเร็วเห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับผมว่าช่างเอกกับช่างประยูนไม่น้อยหน้ากันหรอกครับปรบมือดังๆให้กับนายช่างเอกนะครับพี่น้องครับโอ้โห สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ ครับขอเชิญนะครับ ขอเชิญไปที่ฐานจุดนะครับท่านสมาชิกอบต พี่น้องเห็นนะครับตอนนี้จับตาดูที่ฐานจุดบั้งไฟ นะครับจับตาดูที่ฐานจุดบั้งไฟห้า สี่ สาม สองหนึ่งจุด โอ้ ยอดนะสุดยอดจริงๆ
เดินสู่ท้องฟ้าแล้วพี่น้อง
โอ้ สุดยอดนะครับของคุณหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบสี่ ทุกอย่างพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมแล้วผมจะนับถอยหลังจะนับถอยหลังนะครับห้า สี่ สามสองหนึ่งจุด
เป็นไงพี่น้องเป็นไงพี่น้อง ผมว่าแต่ละบั้งถ่ายทำมาการดีทุกบั้งเลยนะครับ
โอ้
การันตีได้เลยการันตีได้เลยพี่น้อง
บั้งไฟหนองหอย
พี่น้องที่เคารพครับ ก็คงจะเป็นมืดค่ำแน่นอน มืดค่ำแน่นอน บั้งไฟแสนยังเหลืออีกห้า บั้งไฟล้านเหลืออีกสี่รวมแล้วเหลือเก้า เพิ่งจุดไปสี่ นะครับ
ขออนุญาตพี่นะครับขออนุญาตพี่นะครับ
ครับ ท่านนายกครับ
วันนี้ท่านผู้ชมที่มาชมบุญบั้งไฟแสนบั้งไฟทำดีใจ
ครับครับ
นะครับนี่คือคุณงามความดีนี่คือของแท้นี่คือของจริงของพี่น้องชาวภูเก็ตได้กระทำพี่น้องหลายๆท่านก็อยากจะสนับสนุน
ครับ
วันนี้คุณพ่อกำนันแก่นก็เดินล่ออยู่นะครับ นะครับแต่ว่าเข้ายามามากแล้วนะครับวันนี้พักหน่อยบอกว่า
ขอเชิญกล้องด้วยนะครับกล้องกล้องกล้องที่ถ่าย ถ่ายภาพนะครับกล้องที่ถ่ายภาพนะ ในการกิจกรรมที่จะนำไปในโอกาสต่อไป อาจมีการ คอยสักพักหนึ่งคอยสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวมีกล้องมาจับจับก่อนครับจับก่อน มีการถ่ายทำของช่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลพุ่มแกของเรา มีทางวัดก็ขยายกันไปขยายกันไปท่านเลขาขึ้นมาครับท่านเลขาครับ โอ้ ท่านเลขานี่ก็สู้งานมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับเริ่มต้นเมื่อคืนนี้ก็กลับตามหลังผมอีกนะครับผมกลับกลับตีหนึ่งครึ่งผมกลับท่านเลขาก็คงจะเป็นตีสาม <laughs> คืนนี้แต่ผมดูดูแล้วเราอยู่ด้วยกัน
สทนครพนมที่ให้การสนับสนุนงานในวันนี้นะครับ กระผมรู้สึกทุกปีนะครับที่ผู้นำชุมชนของเราและก็ ท่านนายกได้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟขึ้น ผมก็มาร่วมทุกปีนะครับแต่ปีนี้รู้สึกว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มีโอกาสพบปะกับพี่น้องแล้วก็ได้ขึ้นเวทีมอบ เงินสนับสนุนนะครับ ในงานประเพณีของเรานะครับ ส่วนมากแล้วงานประเพณีบุญบั้งไฟจะมีที่จังหวัดยโสธรนะครับ
สัญญาณ สัญญาณดังกึกก้องขึ้นแล้วสาม สองหนึ่งจุด ดูนะครับ ไปทางไหนไปทางไหน
ขอทำส่วนบุญส่วนกุศลกับท่านนะท่านมีจิตศรัทธาที่จะร่วมนะครับ ในปีนี้ก็ร่วมกับคณะกรรมการเราที่จะอุ้มบาตรไปไปแผ่นะครับ ผมว่าขอว่าไปแผ่ดีกว่านะครับ อย่าไปว่าเรี่ยไร
สท สมัครนะครับซึ่งมาจากอำนาจเจริญนะครับในช่วงแรกท่านมอบไปแล้ว นะครับติดใจบอกว่างั้นนะครับนั่งคุยกับท่านนายกพรชัยไม่รู้ถูกโฉลกกันอะไรนะครับท่านอยากจะมอบอีก สามพัน บาทเพื่อสนับสนุนแกเต็มรูปแบบแล้วบอกว่างั้นนะครับอยากจะสนับสนุนนะครับบุญประเพณีบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านของพวกเราปีนี้ถูกใจบอกว่างั้นถูกใจนะครับบอกว่าจัดได้ยิ่งใจจริงๆนะครับ นะครับขอเชิญครับนะครับ นะครับปรบมือให้ท่านสทสมัครในอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับมอบอีก สามพัน บาทครับนะครับขอบคุณมากครับ
ไม่ทราบว่าใครมีคีย์บอร์ดครับผมขอเช่าหน่อยครับ
นะครับก็ขอให้
สุดท้ายแล้วกำลังกำลังที่จะเตรียมจุดแล้วนะครับ ขอให้พี่น้องเราจับตาดูนะครับสำหรับพี่น้องผมเป็นห่วงนะครับที่อยู่ใกล้
เราจะนับถอยหลัง เราจะนับถอยหลังนะครับห้า สี่ สาม สองหนึ่งจุด ขึ้นแล้ว สุดยอดครับ
เป็นไงพี่น้องเป็นไงครับพี่น้องครับสวยจริงๆครับ
สุดยอดเลยครับ
สวยจริงๆ
สนุกสนานนะครับกับงานประเพณีบุญบั้งไฟของเราครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับงานนี้ครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อาเชิญพิธีกรเลยครับ อำเภอนาแกปลูกนะครับ ต้องได้ไปกราบไหว้ว่าขอปลูกให้ผมหน่อย เดชะบุญนะครับเอายางพารามาพันไร่นะครับพันไร่ ก็พอดีได้รับ อนุสรณ์จากอำเภอท่าพนม แถบตำบลอุ่มเบ้านะครับต่อไปผมไม่เอานะครับพูดแค่นี้ว่าน้ำกำกับยางพารานะครับ แต่ก่อนนะครับพุ่มแกเรา อาชีพหลักคือการทำนา แต่ตอนนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับ อาชีพแสนบั้งไฟล้านของเราครับต่อไปขอพบกับท่านนายกครับ
นะครับวันนี้ผมต้องขอกล่าวนะครับท่านปวสท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษท่าน เมธาชูจันทร์นะครับบอกว่าท่านเคยมาอยู่กับพี่น้องชาวอำเภอนาแกพวกเราท่านไม่เคยทอดทิ้งโดยเฉพาะพี่น้องชาวตำบลพรุแกพวกเราท่านให้ความสำคัญตลอดนี้ นะครับจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อให้พี่น้องท่านผู้มีเกียรติได้ชม นับถอยหลังห้าสี่ สามสองหนึ่งจุด โอ้จับตาดูครับจับตาดูเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด พี่พี่พี่งานครับพี่งานครับ
ครับผม
องค์การบริหารส่วนตำบลภูแกเนี่ยหมดเงินเยอะแล้วให้มัน สามสองหนึ่งจุดครับ เอาดูที่ฐานจุดลอยขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้ว เอ้ยสุดยอดเลยครับ แต่ ตำแหน่งนายอำเภอไม่ได้ไกลเลยครับพี่น้องครับตำแหน่งนายอำเภอไม่ได้ไกลเลยเดือนหน้านี่แหละครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยโอ้โห
ครับครับนี่แหละครับคือ ความร่วมแรงร่วมใจครับร่วมแรงร่วมใจลูกน้องท่านเพียบครับวันนี้ลูกน้องท่านเพียบร่วมกันจุดนะครับเพื่ออธิษฐานนั้น ผมคิดว่าคงได้รับการสนับสนุนจากท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านนายอำเภอนะครับครับ
ครัวใหญ่นะครับครอบครัวใหญ่
มีอาการคันคัน อู
ท่านสมบัติด้วยนะครับท่านสมบัติด้วยนะครับนะครับพี่น้อง พอพวกผมไปเยี่ยมท่านได้สั่งไว้เลยท่านถึงบั้งไฟ ท่านผู้หนึ่งที่ไปร่วมกับพวกผมในการ คณะผู้ที่จุด พลุไฟไปพะเนียงจะเตรียม ถ้าสัญญาณพลุตกลง ก็ถือว่าท่านนายกพระลาแสนสุภา ก็ถือว่าเข้าไปรวมในตรงนั้นด้วย ซึ่งนำโดยผู้ใหญ่คือ ร้อยตำรวจตรีรังสิตพงษ์หนองโน และน้องดารินพงษ์หนองโนพร้อมกับอดีตสอบจ ถือว่าทางนั้นพร้อมนะครับ ถือว่าพร้อม
พร้อมหรือยังครับ ตอนนี้ที่ฐานจุดพร้อมแล้วผมจะนับนะครับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สองหนึ่งหยุดครับ สำหรับวันนี้วันนี้นะครับท่านไม่ได้มานะครับท่านไม่ได้มา ก็ท่านบอกว่า
สัญญาณดู ดูผู้ที่จะขึ้นนะครับเสร็จจากผู้แตกแล้วไฟแรง ตั้งแรกจะพยานขึ้นสู่ท้องฟ้าให้ท่านพี่น้องได้ชมได้เห็นเป็นของต่างว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน บุญประเพณีบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านของพี่น้องชาวพุ่มแกในวันนี้ นะครับทุกอย่างมีเกียรติที่มาชมงานในวันนี้ได้ชมเป็นขวัญตาพร้อมนะครับ พร้อมแล้วนะครับผมจะนับถอยหลังนะครับห้า สี่ สาม สองหนึ่งจุดครับ เอาพี่น้องจับตาดูให้ดีๆครับจับตาดูบั้งไฟล้านจะขึ้นแล้วบั้งไฟล้านจะขึ้นแล้วบั้งไฟล้านจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าขึ้นไปเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆปรบมือให้กับช่างบั้งไฟนะครับพี่น้องครับสุดยอดจริงๆสุดยอดมากเลยโอ้โห
เป็นไงพี่น้องเป็นไง พี่น้องเห็นแล้วว่าไฟล้านขึ้นสู่
ดินท่านท่านพ่อเขต
ครับขอขอบคุณพี่น้องเราหลายหลายท่านนะครับ
ไปท่านผู้ในการโรงเรียนพุ่มแกอนาคตจะได้เป็นพ่อเขตนะครับนะครับเพราะว่าบั้งไฟขึ้นเหลือเกินนะครับวันนี้ นายก
ลอยไปแล้วพี่น้องครับก็ถือว่าขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ครับ ตอนนี้พี่น้องสิบหกหมู่บ้าน เราจัดบุญประเพณีบั้งไฟล้านไฟแสนกันขึ้นมา ก็ได้รับความประทับใจจากพี่น้องของเรา เมื่อจัดแล้วพี่น้องก็มาร่วมมาดูมาชมกันมากหน้าหลายตา นี่แหละมันทำให้ ความคึกกระเหิมของพี่น้องไป อาจารย์ครับ ครับผมขอเดินทางโดยสวัสดิภาพครับเมื่อวานนี้
โลโล
ครับเชิญครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับท่านโฆษกผมจะเล่าความรู้สึกเมื่อกี้นี้ให้ฟังนะครับอ๋อเกิดมาแต่ อายุสิพอห้าสิบแล้วบ่เคยจุดบั้งไฟลาดจากเธอก็พอพิสดาร
กันแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสำหรับเส้นทางนั้น ไม่เฉพาะแต่จะเพิ่ม
ต้องเข้าใจในส่วนนั้น ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาแก ท่านอุบไว้เมื่อสักครู่นะครับท่านบอกว่า อธิษฐานในส่วนนั้น คือท่าน ผอท่านก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็เคยเห็นอยู่ก็เห็นในทีวี
ครับท่านท่านผอพูดเมื่อกี้ที่
นะครับท่านได้สัมผัสด้วยมือด้วยตนเองเหล่าทุ่งนะครับท่านผอพิสดารก็มาอยู่โรงเรียนชุมชนพุ่มแก
เออสู้กล้องเอาไว้
พวกผมก็ไปรับไปทำส่งด้วย ครับ มันเป็นแบบนี้นะครับบั้งไฟล้านนะครับบั้งไฟใหญ่
เดี๋ยวก็ได้ออกแหละ ตอนนี้เย็นไปดูที่วัดได้
ตอนแรกนะครับ บั้งไฟ
อีที่เมื่อวาน
ช่างเขาได้คำนวณแล้วว่า ถ้า เราจะไม่ให้มันนั่งเสียก่อนนะครับถือว่าการทรงตัวล้านนะครับและส่วนหนึ่งขอให้ออกให้หมดก่อนเหลือสองส่วนแล้วก็ขึ้นไป นะครับอันนี้เป็นเทคนิคของช่าง
ดูในแผ่นครับ
ตามที่ผมเก็บไว้ที่บ้านผมทั้งหมดเลย ครับเก็บไว้ที่บ้านผมทางข้างบ้านผมมันจะมีระเบียงออกก็เก็บบั้งไฟไว้ตรงนั้นนะครับแต่ผมก็ในฐานะส่วนหนึ่งนายช่างประยูรรัตนโคตรก็เป็นบั้งไฟ
ไปดิ
พี่น้องครับ
เอาไปดิ
ตอนนี้พี่น้องของเรา
หน้ามาดิ เอาบายบาย
ที่มาแล้วนะครับ
บั้งไฟทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าให้จงได้ นะครับสาวสวยจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าก็ต้องมีเวลาหน่อย ก็ต้องให้โอกาสกันหน่อยคนงามจะเดินก็ลำบากหน่อย นะครับพร้อมหรือยังครับ เอ้าจะจะจะขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ทะยานขึ้นไปเลย โอ้โห สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยสุดยอดเลยครับขอให้คุณหนึ่งเปรมไทยนะครับ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ทำกิจการค้าขายรุ่งเรือง
สุดยอดจริง
ขายปุ๋ยก็ให้เป็นล้าน ขายเงินขายทองให้เป็นสิบล้านขอบคุณมากครับ
โอ้โห ยังไม่สุดเลยพี่น้องดูยังไม่สุดจะขึ้นไปอีกท่านพอใจดู
ท่านประยูรพรุ่งนี้ค่อยเอา เพราะว่าอยู่บ้านเดียวกัน เอ้าขอเชิญนายช่าง เอ้าจะจะ นะครับเป็นผู้มอบนะครับท่านผู้กำกับนะครับ อำเภอนาแกพวกเราท่านพันตำรวจเอกเพิ่มศักดิ์ศรีโสดานะครับมอบเงินนะครับให้กับนายช่างเอกจากจังหวัดขอนแก่น หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาทปรบมือด้วยครับพี่น้องครับปรบมือด้วยครับนะครับขอบคุณมากนะครับปีหน้าท่านคงจะมาอีกนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดนะครับ บ้านสุดท้ายไม่ขึ้นเอาคืนหมดนะครับ
ครับท่าน ผู้จัดการเทพชัยครับ ครับท่านนายกอยากจะสัมภาษณ์หน่อยครับ
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาวตำบลพุ่มแกนะครับอำเภอนาแกพี่น้องชาวนาแกพี่น้องชาวท่าพนมและดงหลวงและก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทั้งปุ๋ยตาแหวนทองนะครับมีความยินดีนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ ประเพณีเก่าแก่ของ ภาคอีสานเฮานะครับผมครับ ภาคใดก็ว่าสามารถเฮ็ดบั้งไฟนะครับขึ้นได้สูงซ้ำภาคอีสานนะครับแล้ว ทุกมือนี้เรื่องปากเรื่องท้องมาก่อน แต่ เฮาสิลืมทางประเพณีบ้านของเฮาบ่ได้นะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นความสำคัญของ ทุกพื้นที่นะครับในภาคอีสานเฮานะครับผมครับนี่แหละคือสิ่งที่เป็นภาคอีสานนะครับผม แล้วก็ปีหน้านะครับ ปีต่อๆไปนะครับทางปุ๋ยตาแหวนทองนะครับก็มีความยินดีนะครับที่สนับสนุนต่อไปตลอดไปนะครับผมขอขอบคุณครับผมครับ
พี่น้องที่เคารพครับ บั้งไฟล้านบั้งที่สามเชิญท่าน สจเสน่ห์นะครับ บั้งไฟล้านบั้งที่สาม จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องที่มาชมในของคณะผู้จัดทำ เราจะนับถอยหลัง ทุกอย่างสอง หนึ่งจุด ไปแล้วครับพี่น้องจับตาด้วยครับไปเลย ไปเลยครับไปเลย โอ้ไปเลยบ้านสนดคุณเด้อบาทนี่เด้อพี่น้องเลยลีกเอาหัวไผ่หัวมัน โอ้โห นะครับขึ้นอาจจะไม่ค่อยสวยแสดงว่าไปทางไกลนะครับบ้างนี้นะครับ เอ้าชะชะ
ผมว่าป้าตะแบกสวนยางผมพูดแล้วป้าที่ไปแล้วคุณดาครับ ถูกขัดเขาพี่น้องถูกขัดเขาครับ วันนี้ยังไม่ทานข้าวเที่ยงเลยครับท่านผู้ใหญ่อดีตผู้ใหญ่ทองมีท่านก็ยังอยู่ร่วมรู้สึกดีใจมากนะครับดีใจมากนะครับวันนี้นะครับโอ้รู้สึกว่าและอีกอย่างนะครับที่ผมลืมไม่ได้พี่น้องและ ทุกคนในตำบลพุ่มแกเราร่วมจิตร่วม
ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว พุ่มแก นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว เอ่อที่ มีความรักในประเพณีนะครับ ผมปรีชา สงวนพรหมนะครับคนเดิม นะครับ ยังรักยังคิดถึงท่านอยู่ วันนี้ผมแอบมาอยู่ในงานตั้งแต่บั้งไฟแสนบั้งที่สอง นะครับ เอ่อสุดยอดมากๆเลยนะครับไม่มีบั้งไหนที่ไม่ขึ้น ไม่มีบั้งไหนที่จวดจวดอยู่ใกล้ๆมีแต่บั้งขึ้นแสดงว่าพี่น้องจะต้อง ในอนาคตนะครับพี่น้องชาวสวนยาง เอ่อ นายกหลายๆตำบลนะครับก็มาร่วมกันนะครับ มาเห็นภาพภาพนี้นะครับเห็นภาพพี่น้องให้ความสนับสนุนเห็นภาพพี่น้องที่ไม่มี ที่ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งสนุกสนานฟ้อนด้วยกันเนี่ยโอ้เริ่มจากยโสธรร้อยเอ็ดชัยภูมิ เอ่อโทษนะครับ ยโสธรร้อยเอ็ดนะครับเป็นจุดเริ่มต้น วันนี้ก็กระจายไปทั่วนะครับกระจายไปทั่ว ในจังหวัดนครนครพนมมีที่เดียวใช่ไหมท่านนายกส่วนของการเกษตร นะครับผมก็ขอกราบเรียนพี่น้อง
ครับ พี่น้องที่เคารพครับ ตอนนี้ ตอนนี้ จะ ถึงเวลาที่เราจะปีนี้นะครับ หลังจากเสร็จ เรียบร้อย บั้งไฟ ขึ้นสู่ ท้องฟ้าแล้วนะครับพี่น้องของเราเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอให้ตลอดปลอดภัย มาร่วมกันในที่ตรงนี้นะครับ ร่วมกันในที่ตรงนี้ ถือว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองห้าห้าหกวันนี้นะครับ อีกไม่นานเราก็จะนับถอยหลัง บั้งไฟก็จะขึ้นสู่ท้องฟ้า พี่น้องของเราที่ได้รับเกียรติมาร่วมในงาน พร้อมกับพี่น้องของเราทุกทุกท่าน ที่มาร่วมในงานสวนในโอกาสต่อไปนะครับ ขอให้พี่น้องของเราทุกทุกคนทุกทุกท่าน นอนหลับฝันดีนะครับขอเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองในทรัพย์สินเงินทอง ครับถ้าธงสีแดงโบกสะบัดก็ถือว่ายังไม่พร้อม ถ้าธงสีฟ้าโบกสะบัดเมื่อไหร่ก็ถือว่าพร้อมนะครับ ตอนผ่านมาครับ ปีที่แล้วปีที่ผ่านมา สำหรับพลุนั้น ตอนเช้ามาพวกเรามาทำความสะอาด พลุยังเหลืออยู่สิบกว่าลูกนะครับนะครับมาจากจังหวัดเลยก็มี ส่วนหนึ่งอุดรก็มีนะครับที่มา ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพหลังจากเสร็จเรียบร้อย งานทางนี้นะครับ ในโอกาสต่อไป ครับ ขอขอบคุณทุกหน่วยงานขอขอบคุณแม่ค้าชาวขายขอขอบคุณชุดอปพลที่มาช่วยรักษาความปลอดภัยในงานนี้ทุกนะครับไฮไลท์เป็นการจะปิดงาน ถ้าบอกว่าไม่มีบั้งไฟเล็กเริ่มจะมีแล้วเมื่อปิดงานแล้วก็ให้ระวังดีๆนะ ในงานของเราถือว่าปีนี้เป็นปีแรกนะครับพวกผมเองกับท่านนายกเอง
แต่ปีหน้า ที่ท่านบอกว่าจะจัดใหญ่จริงๆจะเอา สถานีวิทยุลงมาเลยครับหลายสถานีจากอำเภอนาแก อำเภอธาตุพนมนะครับจะมา จุดจุดนี้นะครับจุดเวทีใหญ่ ที่จุดบั้งไฟล้านบั้งไฟแสนประจำปีบ้าน พุ่มแก่ของเราใช่ไหมท่านครับ
พุ่มแก่ครับพุ่มแก่ครับ
วันนี้สุดยอดนะครับสุดยอดครับหลายบ้างบ้างที่เรามา บุญเพราะว่าหลายจังหวัดที่เขามาร่วมบุญจังหวัดนครพนมของเราครับยิ่งใหญ่อย่างยิ่งนะครับ
ได้รับคำชี้แนะในส่วนบอกว่าในปี
ต่อไปหรือปีหน้านะครับ ในปีหน้าบอกว่าจะ ยกสถานีวิทยุชุมชน เก้าสิบแปดจุดสองห้า ตั้งนะครับคุณศรี พี่น้องครับเราคิดว่าประมาณสักหนึ่งทุ่ม เราคาดคิดสักประมาณสักหนึ่งทุ่ม ก็เลยมันไม่ถึงหนึ่งทุ่มเลยครับมันก็เลยถึงว่าต้องไฟเราหมดไปก่อนถือว่านายช่าง ทำดีที่สุดเลยนะครับ
ขอให้ บังไฟหลวงขึ้นแล้วบังไฟล้านขึ้นแล้วขอเสียง นี่นะครับนี่นะครับขอเสียงดนตรีให้ดังกว่านี้นะครับ เออเชื่อเชื่อ ท่านคณะกรรมการครับอย่าเพิ่งขึ้นฟอร์นะครับขอให้ท่านฟ้อนฟ้อน เพลงที่ที่
เมื่อแล้วเมื่อเฮิร์นนายกพรชัยล่ะ
ดังกำลังดังอยู่ขณะนี้ครับเออเชื่อ
ย้าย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 บ้านลงมาอยู่พี่
ขอ ขอเพิ่มเสียงเพลงนะครับ เสียงเพลงมันดังนะครับเสียงเอ้ย
อปพลนะอปพลครับตามไปดูหลังคาบ้านนายกเลยนะครับว่ามันทะลุกี่แผ่นนะครับได้มารายงานด้วยนะครับ
เชื่อ เออดูด้วยนะครับขณะนี้บั้งไฟจะลงแล้ว
อ่า
เชื่อเชื่อ
ลงแน่นอนหลังคาบ้านท่านนายกพรชัยวันนี้
นายกพรชัยอยู่ตรงไหนครับ
ขึ้นเร็วลงเร็วขึ้นเร็วลงเร็ว แต่ก็คงไม่
มาดูบั้งไฟล้านบั้งไฟแสนวันนี้นะครับขอทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยไม่ให้เจ็บไม่ให้ไข้ไม่ให้ป่วย ขณะนี้ กำลังมีหางเครื่องวิ่งขึ้นมาแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะอันไหนนะอยู่เขตนายกพรชัยค่ะ
ขอเชิญนะครับ ทีมงานของ นายกพรชัย
นายกพรชัยพ่อบานค่ะ
ขอเชิญนะครับขณะนี้กำลังขึ้นมาขนาดหางเครื่องนะครับขนาดหางเครื่องขณะนี้โอ้สวัสดีครับ โอ้ คุณนายนายกพรชัย ขอเชิญครอบครัวบริษัทมาร่วมเต้นกับทีมงานท่านนายกพรชัยนะครับขอเสียงนะครับเอ้ยเชื่อ ดนตรีเล่นเสียงนะครับ เจ๊พาพูดนะครับ อ่า
ผมมีอย่างว่าหลายค่ะมิตรม่วนกระม่วนค่ะ ปีหน้าสิพยาไม้ได้ค่ะ ปีหน้าสิพยาไม้อีกค่ะขอบคุณตายค่ะ
อันนี้คือเสียงเจ๊พาโคกครัวบริษัทขอเสียงแอนน้องนายกพรชัยหน่อยครับ คุณนายคุณนายขอเสียงหน่อย ขอขอขอเสียงหน่อยครับ เดี๋ยวเวลาเจ็ดแล้วนะครับเออ ปีนี้สุดยอดนะครับสุดยอด ขอขอเสียงคุณนายกพรชัยตัวจริงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขอมอบความส ให้ทุกท่านนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ปีหน้าปีห้าหกค่ะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เสียงจริงตัวจริงจากคุณแม่นายกนะครับ แต่ว่า ก็น้องสาวคนสนิทครับผม
ครับบรรเลงเลยบรรเลงเพลงเลยบรรเลงเพลงเลยเอาเพลงที่คึก
ปีหน้าสุดยอดเลยครับ
เอาเพลงที่คึกเลยแหละ
จะเอา อาจะ
คึกที่สุดเลยคึกที่สุดเลย
แต่ว่าสถานีวิทยุยกเครื่องมาเลยระหว่างอำเภอนาแกอำเภอท่าพนมอำเภอมุกดาหารนะครับ ขอเสียงนะครับเสียงเพลงครับเออ
เอาบรรเลงคึกๆเลยให้ดังที่สุด
เออ วันนี้
ให้ดังถึง
เราต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ สถานี ไทยแลนด์นะครับไทยแลนด์ซีทีวีนะครับอาจจะออกช่องโทรทัศน์หรือว่าทีวีทุกช่องนะครับ รับการดูได้นะครับของอำเภอท่าพนมจังหวัดกรุณามาวันนี้วันนี้เราจะไปส่งแล้วขอมอบหมายให้กับ ดีเจ ขอบคุณครับเจ๊พาขอมอบหมายให้กับดีเจนะครับ